บัวที่แม่ปลูกนี้ครับเป็นพันธุ์อะไรครับแม่
เป็นพันธุ์บัวหลวงสีชมพูค่ะ
เป็นพันธุ์บัวหลวงสีชมพู
ค่ะทำนานะมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอยากทำเป็นนาบัวนับตั้งแต่วันละปลูก
ปึ๊บ2 เดือน
ปึ๊บ 2 เดือน
ป๊าดต่อเดือนได้10,000กว่าบาทเลยอะแม่โอ้โห
ได้
อย่างนี้มันก็ดีกว่าทำนาอีกเลยแม่
ค่ะเพราะว่าเขาเก็บบางครั้งแม่ค้าเขาโทรมาเนาะ
อืม
ว่าเอาเก็บบัวให้ในเด้อ 2,000 เขาก็เก็บ
อือ
นับ
อ๋อ
เขาก็มารับอยู่ที่บ้าน
ครับ
นี่เขาเรียกว่าไหลมันนี่ทีนี้เราก็เอาเลยนี่เอากะไปปลูกเลยแบบนี้นี่
แล้ว ปลูกจังไหนเนาะแม่
นี่
อ่า
เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนี่ เราก็จะทำบัวนะมันจะดกไปทางคุ้นนี่
สวัสดีครับแม่ครับ
เก็บเลย จ้าสวัสดีจ้าแม่ซื้อนางสมรวงศรีซูบ้านนาคอยตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ
โอ้ยเบื่อเยอะแยะเลยเนี่ยแม่
จ้า
กำลังเก็บไปขายหรือเปล่าครับแม่
จ้า
บัวที่แม่ปลูกนี้ครับเป็นพันธุ์อะไรครับแม่
เป็นพันธุ์บัวหลวงสีชมพูค่ะ
เป็นพันธุ์บัวหลวงสีชมพู
ค่ะ
โอ้ยแล้วแม่เป็นไปมายังไงครับถึงได้มาเริ่มมาปลูกบัวเนี่ยแม่
ทำนานะมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอยากทำเป็นนาบัว
ไม่ใช่บัวเก็บดอกไปไหว้พระใช่ไหมแม่
ไม่
แม่เอาส่วนไหนไปขายครับผักที่แม่ถืออยู่เนี่ยเราบอก
เก็บฝักขาย จ้าเก็บฝักอันนี้ไปขายค่ะขายหมากไม่ใช่ขายดอก นี่เขาเรียกว่าไหลมันนี่ เราจะเอาขึ้นมาเยอะๆที่1 ไร่เราก็เอาขึ้นมาเยอะๆประมาณสัก2 โล
อือฮึ
2 โลถึง3 โลเราจะไปชั่ง2 โลถึง3 โลนี่ทีนี้ก็ทำดินให้อันละเอียดเหมือนเราทำปลูกข้าว
เอาน้ำเข้าไปแล้วก็ปั่นดินใช่ไหมครับ
ปั่น
อ่า
ทีนี้เราก็เอาเลยนี่เอากะไปปลูกเลยแบบนี้นี่
แล้ว ปลูกจังไหนเนาะแม่
เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนี่ เราก็จะทำแบบนี้
ดินมันเละแล้วเนาะสมมติดินในนามันเละแล้ว
จ้าดินเราเล็ดนี่ไง นี่ เราจะ
โอ้
นี่อันนี้ก็เอางอไว้อันนี้เขาก็จะเอาทำอย่างนี้นี่ นี่แบบนี้นี่
ระยะห่างก็คือ1 เมตรคูณ1 เมตร
จ้า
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 แล้วนานไหมครับกว่าเขาจะตั้งตัวหรือว่าอะไร
10 วัน
10 วันเขาก็จะยืนตัวได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋อก็คือรอดแล้ว
โลด
แล้วต้องปลูกนานแค่ไหนครับถึงเราถึงจะมีดอกมีฝักให้เก็บอะแม่
2 เดือน
ฮะ2 เดือนเองเหรอแม่
2 เดือน จ้า
หลังจากที่เราปลูกเนี่ยนะ
นับตั้งแต่วันละปลูก
ปึ๊บ2 เดือน
ปึ๊บ 2 เดือน
ป๊าด
พอถึง10 วัน 10 วันมันตั้งตัวได้แล้วเนาะ
ครับผม
จะเอาปุ๋ย อะไรก็ได้
ครับ
เราจะเอามาโรยโรยโรยแล้วเขาจะเขียวขึ้นปุ๋ยคอกก็ได้ยิ่งดีพอถึง2 เดือนแล้วเนาะนี่บัวเราจะตั้งท้องแบบนี้นะนี่เราหว่านปุ๋ยหมากเลย
โอ้ ครับ
15 15 15 3 ตัว
ครับ จ้า
จ้า ทีนี้มันก็จะสะพังออกนี่ก็เต็มเลยเลยแบบนี้
<laughs> เออมันจะเป็นดอก
เป็นหมากแล้วก็หมากตึงหวานกรอบ
อ่า จ้า
ปุ๋ยนี่จะทำให้หวาน
อื
ปุ๋ยหมากนี่
ม
หวาน
แล้วหลังจากที่เราปลูกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยแม่เราสามารถเก็บดอกเก็บ
เก็บหมาก
หมากมันเนี่ยได้นานแค่ไหนครับ
หนึ่ งเดือน
ได้1 เดือนแบบยาวๆไปเลยนะ
จ้า1 เดือน ทีนี้มันจะอันแก่นี่เห็นไหมนี่
อ่าฮะ
จะแก่แล้วได้แบบนี้
มันแก่แล้ว
ถ้าเรามีเวลานะเราก็มาหักไอ้ตัวที่มันเห็นไหมมันแก่แล้วนี่
ไหนไหนเป็นยังไงแม่
นี่นี่นี่
ลักษณะใบแก่ๆอ๋อ
นี่นี่แก่แล้วนี่
ใบมันจะออกมาเป็นขอบใบไม้อย่างนี้คือแก่แล้ว
จ้าเป็น แก่แล้ว
ใบอ่อนเนี่ยนะครับผมให้เพื่อนๆดูใบอ่อนอันนี้อ่อนอยู่ไหมแม่
ใบอ่อนใบอ่อนนี่แหละมันจะขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นอีกนี่
อ๋อนี่ใบอ่อนจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
จ้า
ใบแก่เดี๋ยวนี่มันก็จะมือ
เรามีเวลาเราก็มาหักทิ้งนี่ไม่ต้องไปทิ้งที่อื่นให้มันเป็นปุ๋ย
อ่า อ่า
ทิ้งลง ทีนี้ถ้าเราเก็บไปอีกสักพักนี้
ครับ
ถ้ามันเป็นใบก้อนใบก้อนเข้าห้าวๆมันจะเป็นหนอน
อ๋อ
ตัวหนอนเป็นตัวหนอนบัดนี้บัวเราจะยุบมันตาย
ครับ
เราก็ถ้าเรามีเป็ดเราก็เอาเป็ดมาลงมันจะกินหนอนในซ่อนไส้นี่ไปในตัว
อ๋อนี่คือภูมิปัญญาเลยใช่ไหมแม่
จ้าบ่ต้องไปซีดยามันแต่บางไร่ บางคนนี่เขาสิเอาอันยาซีดมาซีดแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่า มันก็สารพิษตกค้างได้ล่ะ
จ้ะ
พอเราไปทานนะ
อ๋อ
แต่นี้เรามีเป็ด ถ้าเรามีเป็ดเราเอามาลงเลยนี่
อ่า
เป็ด700 800มาลงเลยนี่
ครับ
2 ชั่วโมงนี่หมดเลย
หนอนหมดเลย
หมดเลย
แล้วไอ้หนอนมันหมดเลยแล้วบัวเราหมดไหมแม่
ไม่หมดเพราะเป็ดจะไปตามซอกแซกจะไปเหยียบ
อ๋อ
เพราะว่า จะเหยียบได้ไงคะนี่
อืม
มันเป็นหนาม
อ๋อมันมีหนาม
มันมีหนามมันก็ค่อยๆไปนี่หลีกเลี่ยงในตามแบบนี้แบบนี้ไปนี่
โอ
ทีนี้น้ำมัน้ยังไม่ลึกนี่ถ้าน้ำขึ้นลึกนี่มันจะไปได้สวยเลยเป็ด้
โอ ภูมิปัญญาจริงๆนะแม่บอกเทคนิคเนาะไม่ต้องไปใส่ยาฆ่าแมลงเลย
จ้า ค่ะ ไม่ต้อง
เป็ด2 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
เป็ด ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เกินคุ้มแล้ว
อื มเป็ดเราอิ่มด้วยเนาะแม่เนาะ
เราก็ อิ่มด้วย
โอ้และปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ปลอดภัย ปลอดภัยไร้สารพิษ
อ้าวแปลว่าอย่างนี้อ่ะบัวของแม่นี่ก็ปลอดภัยเนาะเพราะว่าแม่ไม่ได้ใช้ยาสารเคมีเลย
บัวเราจะไร้สารพิษ ปลอดภัย ไม่มีแต่ปุ๋ยสูตรหมาก
อ่าฮะ
แค่นั้นทำให้มัน เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็หวานกรอบ
มันออก ให้มันกรอบ อร่อย
อร่อย
อืมแล้วทีนี้มันก็จะขึ้นมาใหม่ใช่ไหมขึ้นมาใหม่แล้วก็เก็บใหม่
ขึ้นมาใหม่ เก็บใหม่
ขายใหม่
ขายใหม่
โอ้โหแล้วเราจะเก็บได้อย่างเงี้ยได้อีกนานไหมแม่
ตลอด
ตลอดเลย
จ้า
แต่ถ้าฝักเขาน้อยฝักเขาไม่สวยแล้วเนี่ยเรามีวิธีทำไงครับ
แล้วก็ เอารถไถมาไถ
มาไถเลย
รู้ว่าเขาบ่สวยแล้วเนาะ
อืม
เราก็เอารถไถมาไถ
อืม
แต่ว่าก็ซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ ปรับปรุงหน้าดินขึ้นใหม่แล้วหน่อมันจะซ่อนไส้ขึ้นมาอีกมันก็งามกว่าเก่า
เอ้า รถไถมาไถนี่มันไม่ตายเหรอแม่
บ่ตายเฮาไถ กาดไปกาดมา
อ่าฮะ
ประมาณเม็ดหนึ่งเฮาไถร่องนี้ประมาณเม็ดหนึ่งเฮาไถร่องนี้ปาดไปปาดมา
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็เอาปุ๋ยนี้ว่านตามคลองรถไถเฮานะ
หว่าน แล้วก็ปล่อยน้ำเข้า
ปล่อยน้ำเข้าประมาณลึกขนาดเพียง หัวเข่าเฮานี่
หัวเข่านะครับ
แต่จะใส่หลาย
อ่า
ให้มันกินปุ๋ยก้อนเนาะ
อ่า
อันนี้ก็เลี้ยงกันขึ้นกันขึ้นเพราะว่ากระจูมดอกนี่ก็ค่อยเอาปุ๋ยมากใส่
สูตรเดิมเลย
สูตรเดิมนั่นแหละมันก็จะออกมาแบบนี้มันก็เต็มบาทนี้ฮะ
อ๋อ โอ
มากก็สวย
้ ก็แปลว่าการดูแลเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยเนาะแม่
มันไม่ได้ยาก
แล้ว ผมขออนุญาตถามถึงรายได้หน่อยแม่ พื้นที่1 ไร่เนี่ยแม่ ขายฝักบัวได้เงินเยอะปานใดครับ
กับประมาณ10,000กว่าบาทหรือ20,000
ต่อ
ต่อเดือน
แม่นบอกครับ
ได้
โอ้ ต่อเดือนได้10,000กว่าบาทเลยอะแม่โอ้โห อย่างนี้มันก็ดีกว่าทำนาอีกเลยแม่
ค่ะเพราะว่าเขาเก็บบางครั้งแม่ค้าเขาโทรมาเนาะ
อืม
ว่าเอาเก็บบัวให้ในเด้อ2,000
อือฮึ
เขาก็เก็บ นับขึ้นให้ขายให้เขาเขาก็มารับอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ครับผมโอ้รายได้ก็ถือว่าดีๆมากๆเลยนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากเนาะ
แต่ว่าไม่ทุกวันเนาะอีกจะ 2 วัน
ครับ
3 วันเขาก็ค่อยมารับอีกแม่ค้าคนเก่านั่น
อ๋อ ครับ
ทุกมื้อที่มาเก็บนี่ถ้าว่าเอาแบบว่าไปขายย่อยๆนี่เนาะ
อือฮึ
200-300นี่ทุกเช้าได้ แต่ว่าถ้าเฮาบาทสัก2 มื้อ 3 มื้อนี่มันจะได้เป็น1,000 2,000มันได้อยู่แล้วแม่ค้าใหญ่ๆเขามาซื้อเขาจะเอาสั่งมา2,000 3,000เงินเนี่ยนี่นะ
อ๋อ อ่ะ อ๋อ
เฮาจังได้เก็บไปหลายๆ มันก็มี
รายได้มันเป็นอย่างนี้เนาะ
มันเป็นอย่างนี้
โอ้บางทีถ้าแม่ค้าสั่งมาก็2,000 3,000
จ้า
แต่ถ้าขายย่อยๆขายเอง ก็ 200-300
แบบบ้านๆเฮาซื้อกินจ้า
พอได้ค่ากับข้าว
ค่ะ
ค่าพาหลานไปโรงเรียนเนาะโอ้นะครับก็เป็นพืชที่น่าปลูกอีกพืชหนึ่งเนาะครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นรายได้อีก แบบง่ายๆ
ครับ
แต่เฮาไปลงทุนเกินไปแนวนี้นะอันนี้
ครับผม
แม่ก็เลยคิดว่าบัวนี่ดีที่สุด
อ่า
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยัง
อ่าฮะ
เพราะว่ามันสบายสบาย
ครับ อืม
แต่ว่าอันอื่นมันกับเฮาบ่คุ้นเคยเนาะแต่ว่าบัวนี่ปลูกง่ายที่สุดเลย
ครับ ครับดูแลง่าย
ดูแลง่ายแล้วบ่ได้แบบสบาย
อืมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่มากนะครับที่ แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรเซราะกราวร์จะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ